อะไรขวาอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาลงไม้ขวามือนั่นแหละเดี๋ยวล็อกให้ล็อกขวาให้ปัดซ้ายไป ตายตาย โลขาวสามหน่อตัวหนึ่งโลขาวสามหน่อตัวหนึ่งคุดโลขาวสามหน่อตัวหนึ่งคุด สามหน่อมีคนปะ โอ้โหโลขาวไม่ตายวะ
วิ่งมัน
หมดแล้วมัน
ด่านโลขาวสามหน่อโลขาวสามหน่อวิ่ง
โลขาวสามหน่อจะตายเอาหน่อยจะตายกดมาทีจะตายแล้ว เออสวยห้องน้ำเยอะห้องน้ำเยอะมากห้องน้ำเยอะมากอารัน เอาได้เดี๋ยวช่วยรันปั๊ม ตายอารันไอห้องน้ำเยอะ เอาดิมาแล้วมาแล้วดิ ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งตายหนึ่ง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไม่ต้องปาดไม่ต้องปาด
ซื้อตู้ตั้งแม่งเลยดิไม่ได้ไอ้เหี้ย ซื้อตู้ตั้งแม่งเลยสัตว์ โอ้เหี้ยไปละ900วะเนี่ย
เกิดหลังปั๊มมึงเอาปืนไก่
อะไรโดดเข้าประตูทันปะ ไม่ทันแล้ววะ
เข้าหลังปั๊ม
ตายว่ะยิงสามแล้ว มือแม่งลื่นเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง คำได้คำได้รีบลงมา
ตายปะ
ตายแล้วตัวนึง
โอเค
ทำนอนเหลือกี่ตัวรัน
เหลือ VL
เหลือสองตัวเหลือฮันนี่กับ
ขวาขวาขวา VL
โอเคโอเค
ขวาขวา น้ำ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 
เกิดรอ
เดี๋ยวเล่นมาตู้เหรอ
ยิงคือโรนิน
ไอ้พวกแคมป์ตอนแรกก็คือโรนิน
ใช่ใช่
แคนเซนป่ะที่มันเอ้แคนเมโซว่าตีกับเราเหลืองๆป่ะ
ไม่ไอ้
เมื่อกี้ VL
VL
เข้าสองตัว
หน้าไหน
หน้าเล็กหน้าเล็ก
เกิดก่อน
ครับ
เอาเพื่อนตาย
ที่ไม่มียา
ไอ้แน็กรอโอตีรอกูกำลังเกิด
วิ่งสายริมน้ำ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หน้าพี่เขาลอย
ตายสองตายสอง
สวย
ไกลอยู่ไกลอยู่
มันเข้าอู่ไป
โอ้ตาย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอตีโอตีหน้ากู
ต
เลย
อะไร
ตาย
ลอยตาย
ตัวไกลตายตัวไกลตายตัวไกลตาย
แดงสามแดงสามเข้า7-8ตัวเลยแดงสามอ่ะ
แดงสี่
แดงสี่แดงสี่
แดงสี่ตัวนึงข้ามแล้ว
ตายตาย
ตัวแดงสี่ตัวชุดเต็ม
ทำหน่อมันดิต่อ
ยังอยู่
แดงสี่ตัวนะชื่อซิซี่
โดดัน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ตายว่ะ
อยู่ในบ้านในบ้านในบ้านบ้านแดงสี่ในบ้าน
ตัวนี้ระเบิด
เพื่อนระวัง
เปียตายหนึ่ง
แล้วตัวนึงตัวนึง
เอาดิเอาก้อนเอาก้อนคุดรอให้รอให้รอให้ สวยหมด
แดงคน
เก็บของกู
User joined your channel.
น่าจะไปเข้าหลังสปริง
บ้านสองชั้นตัวนึงช่วยหน่อย
สองชั้นไหน
สองชั้นเลยเนี่ย
ในเมืองเนี่ย
แม่งเก็บของจากดิฟกันโคตรเที่ย
ปิงเลยสปริงแน่
หลังเลสหลังเลสหลังเลสไปอยู่หลังเลส
เฮ้ยหลังเลสหลังเลส
อุ้ยมา
เต็มเลย
รั้วซ้ายรั้วซ้ายมีรั้วซ้ายมี
รถ
เฮ้ยริมน้ำเกิดเยอะ
มาชาร์จกูมาชาร์จกูช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย หลังเลส
ตายตายตายตรงนั้นตายแล้ว
จะตายจะตายเจ็บมาก
ตายตายแล้วตายหนึ่ง มีหน้าโพสหน้าโพส
สามารถตู้เย็น
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยงาม
ระวังฝั่งเลสระวังหน้าเลสเมื่อกี้มันยิงผม
เฮ้ย ตัวเราตาย
เล่นไปก่อนนะผมขึ้นสามน้อยผมขึ้นสามน้อย
โดนหน่อยยิง
หลังอู่น้ำเข้าหลังอู่น้ำเข้า
อ๋อรถไอ้นี่รถหน้าโพสรถหน้าโพสรถหน้าโพสโอตียิงฟรีเลย รถทหารหน้าโพส
ลงมา สัตว์
ได้กดได้หน่อย
เอาไม่ครับคิดนะ
โดนอะไรยิงวะ
เจ็บมากห้องน้ำเจ็บมาก
ไอ้ส่งแม่งมาเกิด
เดี๋ยวดักมันตัวให้
โอ้ของใครบึ้มเลยวะตรงนี้
มันเล่นบักเก็ตใหญ่กันอยู่นะสองตัวมีกำแพงรั้วขาวตัวหนึ่ง
ไปเลยไม่ต้องยาอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมกูตั้งโลไม่ได้ เพราะว่าขึ้นตามน้อยละเสร็จละ
ไอ้เหี้ยไม่เอา
เฮ้ยหน้าบ้านตู้เข้าแน็ก ตายพี่บอลพี่อยู่อ่ะ เคลียร์ได้เคลียร์
สองชั้นเข้าสองชั้นเข้าเพื่อน สายมือ ยัดให้ที สวยงาม
โอเค เคลียร์มาเคลียร์ได้เลยนะสามหน่อใครยิงอะไรตายผมให้ รถบรรทุกตัวนึงรถบรรทุกตัวนึงโอติรถบรรทุก
ไอโอติห้องน้ำมีเยอะ ยก
ก่อน
เก็บนี่ก่อนแล้วกัน
นาเลนเริ่มดันแล้วนะ
ของเพื่อนที่ว่าอยู่ตรงโรงไม้มาเก็บได้นะเดี๋ยวอ่านชื่อให้
นาเลนเริ่มดันแล้วนะ
ไออารันมาเก็บก่อนก็ได้อารันศพนี้อารัน เยอะมากเดี๋ยวตั้งโล่ให้ไปเลยเก็บเลย
มันเริ่มดันแล้วนะ
เนี่ยศพของใครเนี่ยเดมหมด
ใช่ผมอยู่ข้างบนหลังคาไงผมเล่นให้อยู่เก็บไปก่อนเลย
ตามขึ้นมาหน้าเริ่มมาเลย
ยาขอนตัวมานั่งหลักริมน้ำไม่ใช่ VL
ขึ้นมาขึ้นหลังคาแทนผมหน่อยดิคนนึง
มาเก็ตใหญ่มันวิ่งไปอู่แล้วสอง
ไม่ตายแต่ตอนแล้ว โอ้โหแม่งหมดหวย
หน้ารถ10 ล้อตัวนึง
รถ10 ล้อเยอะรถ10 ล้อ
มันข้ามหน้าบ้านแฟดตรงนั้นเห็นปะข้ามแล้วหน้าบ้านแฟด
เอาให้เดี๋ยวให้
มันอยู่แถวหลังปั๊มพี่แน็กทั้งคอนลอยทั้งห้องน้ำกลางอยู่ตรงกลาง
น้ำมันแผ่นมาเต็มเลยที สวย ตายหนึ่งตายหนึ่งมันแผ่นตายหนึ่ง
ถังขยะเต็ม
ไปเล่นบ้านแฟนให้เดี๋ยวไปเล่นบ้านแฟนให้เล่นอยู่นี่แหละ
จากริมน้ำไม่
รอนี่แหละ
จะข้าม
ไปเล่นให้
ได้
แต่กับผมริมน้ำให้ แต่ว่ายได้เลย
อยากของพี่บอลจะ
เช้าแล้วนะใครปวดตาปิดไหนได้
พี่ใครเป็นรองแคนฝากเชิญนะ
พี่บอลผมยกให้นะโอ้โหยกไม่หมดหรอเต็ม
เป็นเชิญเลยครับ
รถ10 ล้อมีตัวเดียวตัวผู้หญิง
ขวามือมึง
มันเข้าทาง
ริมน้ำมาเยอะ
เยอะมาก
เมื่อกี้เห็นมีถังขยะ
ทีตรงทีมีตรงไหนบ้างอะเห็นจุดตรงไหม
มีเนี่ยตรงคอนลอยนะกำลังวิ่งมาละ
นี่อันนี้ศพอลันนะอันนี้ศพอลันนะ
ล็อกถังขยะไว้เดี๋ยวยิงให้
10 ล้อมีดิที
10 ล้อเดี๋ยวยิงให้
เก็บ
ทีระวังไม่ได้ทีไม่ได้ทีต้องถอย10 ล้อไม่ตายที
ขอโล
มันดักถังขยะ
ใช่ไม่ได้ดันไม่ได้ทีมันเยอะถอยมา
เดี๋ยวช่วยเกาะ
ทีถอยมาหลังบ้านตู้ก็ได้นะเผื่อมันโอบมานะจะเล่นยากผมช่วยยาก
ฝั่งเล่นมาว่ะเล่นมาว่ะ
ห้องน้ำตัวนึง
เชี่ยแม่ง10 ล้อมันจุกจิกจัด
พี่บอลเก็บหมดเลยก็ได้ตรงนั้นอ่ะ
เมมเบอร์อันดับ23
คอมแล้ว โอตีมือเกี่ยวของมันเลย
ไม่เห็น
ต
เฮ้ยทีมันถมทีแล้วเดี๋ยวช่วย แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยทีแป๊บนึง โอ้ยเฮียเอ้ยของคมจังวะ โอ้ยเฮียเอ้ยเข้าเยอะว่ะ
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
บ้านมาสองตัวแล้วบ้านแฟดอะบ้านแฟดมาบ้านแฟดมาสองตัวละถอย
จะรีเลยปะล่ะจะรีเลยปะล่ะ
ขอยาได้ไหมอะไรขอยืมยาก่อนเด้อ เดี๋ยวผมค้ำให้
ต้อง
เดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำบ้านตู้ให้ ชิบหายแล้ว
เอาก่อนไอ้เหี้ย
บ้านแฟดดันแล้วนะ
มันยิงโคตรเบื่อไอ้สัตว์
สามตัว
โอเคโอเคอเล็กเรียกอะไรครับ
โอตี้เก็บของ
รับตี้ใครเปิดตี้อยู่ตี้ผมทีได้ไหม
คิดรั้วบ้านตู้เย็นแล้วนะบ้านแฟดอะ
ใครเปิดตี้ผมที
ต้องผมซื้อโล่ใหม่แล้ว อาร์มใช่ปะ
เอออาร์มเอง
15 แถว 3
คิดรั้วบ้านตู้เย็นแล้วนะหน้าบ้านตัว
ใครเปิดตี้หน่อย ใครตี้อยู่อะ
วิ่ง
ตี้อเล็กไม่ได้วะอเล็กมาแล้วอเล็กมาเต็มเลยเยอะมาก
หลุดไอ้เหี้ยใครวะ
ชิบหายแล้ว
มันตาย
อเล็กออกจากตี้ยัง รับตี้
แ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เข้าไปสองเข้าไปสอง
โอ้โหยี่หลังเข้าโอ้โหเอ้ยไม่ได้หมดไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
Gets kick. Gets kick.